มาโชว์ของนะคะที่เราทำเอาไว้นะ ก็จะเป็น นี่ เป็นเอออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะ มาการอนนะ ทำแบบขี้เหร่อันนี้โชว์ครีมนะคะอันนี้โชว์ครีม ต่อไป อันนี้ก็โชว์ครีมเหมือนกันเป็นมาการอนคือไม่ต้องสนใจไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไม เล็บตรงนี้ถึงเป็นสีน้ำเงิน นะก็เพราะว่าบีบซอสราดไอชูโรสเนี่ยมือมันไปโดน นะคะ ที่เราสอนไปเมื่อกี้ ต่อไปก็จะเป็นนี่ อันนี้ไม่ได้โชว์นะ อันนี้แบบไอ้นี่ทำธรรมดาเฉยๆ ต่อไปก็จะเป็นนี่ก็ทำธรรมดานะคะ ไม่อะไรมาก นี่ก็ทำธรรมดา หมดแล้วนะ ก็จะมาดูของอีก ที่ทำวันนี้นะคะเราจะบอกไว้ให้ ก็จะเป็น เพิ่งนะอันนี้ได้มาจากงานแต่ง หอม นี่ค่ะที่ทำวันนี้ ดูกันเลยบอกว่าที่ทำวันนี้นะคะ นี่ทำเองนะอาจจะไม่ได้สอน หรืออาจจะสอน นะก็ไม่รู้ ข้างในมันก็จะเป็นเกล็ดดิน นะคะวันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย